มหรสพตัว
เอ้ย เข้าบ้านบ่ได้ <laughs> มีงานติดหน้าบ้านเลย โอ้ย เข้าบ้านไม่ได้เลย บ้านผมก็อยู่รถดากรถสีแดงๆ หมดแล้วครับ บ่แม่นใกล้ๆ ครับผม ไปไม่ได้เลย ทำยังไงล่ะ พูดละ โอ้ ตาย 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 ไปจังได๋ยังสิเข้าบ้านได้บัดทีนี้ บ่ได้เอามอเตอร์ไซค์มาพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดงานมาแต่เฮ็ดงานก็เอาอีขาวมาเนี่ย เข้าบ้านบ่ได้เลยบัดทีนี้ ทำยังไง โอ้ย โอ้ย โอ้ เหลียวเห็นแต่หลังคาเฮือนเจ้าของครับผม แต่เข้าบ้านบ่ได้ครับ โอ้ย ฮู้จังซี่เอามอเตอร์ไซค์ไปเฮ็ดงานซะก็แล้วครับมื้อเช้านี้ โอ้ย ตาย ตาย ตาย
หาพาข้าวพาปลา
รถจอดตันประตูหน้าบ้านเบิดเลยครับผม ตายเบิดสิเด้ มันสิได้จอดไว้นี่ทีละบาดทีนี้
รับประทานอาหารค้ำคูณนำลูกนำหลานซะก่อน
ครับ โอ้ย ตาย ตาย ได้จอดอยู่นี่แท้ๆ แล้วครับผม
สิเล่นให้เบิ่ง สิลำให้ฟัง
โอ้
ฮอดไสกะฮอดหั่นละ
รถไปบ่ได้ติ
ไปบ่ได้แล้ว ติดหน้าบ้านนู่น ติดหน้าบ้านข่อยเบิดเลย โอ้ย ไปเคลียร์รถ รถเขาไปได้บ่ ไปเบิ่งดู
ฮะ
ไปเคลียร์เบิ่งรถอยู่นั่นน่ะ มันรถเขาไปได้บ่วะ
โอเค
เออ ไปเบิ่ง บ่ได้เอามอเตอร์ไซค์ไปทำงานนะ โอ้ย เซ็งเลย อยากอาบน้ำก็อยากอาบพี่น้องเอ้ย อยากอาบน้ำก็อยากอาบ เพิ่งทำงานมาเหนื่อยๆ แต่ก็ยังทำไงได้เนาะ จะได้ที่เข้าบ้านได้ละ พ่อผู้ใหญ่ เออ อยากอาบน้ำก็อยากอาบ ยังว่าเฮาก็เลิกงานมา โอ้ย พ่อผู้ใหญ่เพิ่นว่าเดี๋ยวก็บางดอกว่าซั่น <laughs> โอ้ โอ้
บ่เห็นหน้าน้องมันก็โทรพุ่นเด้
กำลังลังออกมา โอ้ย ลังออกมาแต่มอเตอร์ไซค์ รถใหญ่บ่ออก บ่ได้เลยแม่นบ่ เข้าได้แต่มันตีโค้งบ่ได้ตี เอานะครับ ผมก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะครับผม เพราะว่าถ่ายเบิ่งภาพบรรยากาศทางเข้าบ้านผมเข้าบ่ได้ครับ ก็เลยจำเป็นต้องสิได้รอให้เพิ่นออกมาซะก่อน เอานะครับ ผมก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับผม สวัสดีครับ